สวัสดีค่ะ ชื่อพัฒนรีพงศ์ประยูรนะคะ เป็นศึกษานิเทศวิทยาฐานะศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษค่ะ ปรับมากค่ะ เพราะว่าเรามาเป็นศึกษานิเทศในยุคโควิดพอดี ยุคโควิดที่ต้องปรับเปลี่ยนทุกอย่างจาก ออฟไลน์เป็นออนไลน์นะคะ จากที่ไม่เคยด่วนที่สุดก็ต้องมาด่วนที่สุดอย่างนี้นะคะ ก็คือปรับจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย เราก็พยายามเอาตัวเราเองตอนที่เราเป็นครูนะคะว่าเราอยากได้ศึกษานิเทศแบบไหน ซึ่งตอนนั้นเราอยากได้ศึกษานิเทศที่เป็นเพื่อน เราไม่ได้อยากได้ที่เป็นครูของครู แต่เราอยากได้เพื่อนที่คอยให้คำแนะนำเราได้ เราเลยเข้าไปในลักษณะของเพื่อนนะคะณตอนนั้นสิ่งที่มาใหม่เลยที่ PA เข้ามาใหม่ๆเลยเนี่ย สิ่งที่เราสังเกตได้เวลาเราลงโรงเรียนอ่ะครูจะมีความกังวล คุณครูจะรู้สึกไม่สบายใจถ้ามีคนมาดูการเรียนการสอนของเราแล้วก็วิพากษ์ศึกษานิเทศตอนนั้นนะคะ ก็คือเราทำงานคล้ายๆเหมือนเป็นคลินิก PA เป็นคลินิก PA ที่คุณครูถ้ามีความ กังวลไม่อยากถามเราเวลาเราไปเป็นวิทยากรนะคะคุณครูก็สามารถเข้ามาปรึกษาเป็นเคส by เคสได้ ตรงไหนที่เราสามารถพยายามพูดให้ครูสบายใจได้เราจะทำเช่น ถ้าครูไม่มีอุปกรณ์ไม่เป็นไรเราให้ยืม ถ้าคุณครูไม่สบายใจเรื่องแผนว่าแผนไม่มั่นใจเดี๋ยวเอามาเดี๋ยวให้สอนอที่เขามีอยู่ทุกกลุ่มสาระนี่เดี๋ยวเราช่วยกันดู เป็น support เลยเพราะว่าหน้าที่เราก็คือเราก็จริงๆเราไม่รู้ว่าเราทำถูกไหมแต่หน้าที่เรา support เรา support เต็มที่ก็คือทั้งในด้านวิชาการแล้วก็ความรู้สึก เพราะว่าเรามาในสไตล์เพื่อน แล้วเราพร้อมที่จะ support เราก็อยากได้งานเหมือนกันค่ะ แต่ว่าหลักๆก็คือเราไม่ได้แค่จะมาเป็นผู้รับแต่เราต้องมาให้ก่อนแล้วเราถึงจะรับเขา ก็คือเหมือนกับว่าเอาเรา support ซึ่งกันและกันช่วยเหลือกัน ก็คือเราก็ได้งานคุณก็ได้องค์ความรู้อะไรที่เราพอมีให้เราก็ให้